Mango จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่ mango dot in dot th เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม Dinosis Survival นะครับผมทำไมดนตรีมันเปิดอลังการจังเลย ยังกับแบบว่าเป็นสงครามที่โหดร้ายสุดๆนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับว่าเอาตัวรอดนะครับ จากพวกไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้ ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ อะไรก็ตามที่มีไดโนเสาร์เนี่ยไม่พ้นช่องผมอยู่แล้วนะครับ โอเค จัดไปครับ
I know we're gonna be there someday.
ว้าว โอ้โห มีเพลงให้ฟัง ด้วย
I'll fly and chase the big clouds away.
c o p i s Game ภูมิใจนำ เสนอ
I know I'll be there soon.
อันนี้คือเพลงในเกมเลยนะครับ
Oh, baby, be there soon.
เอาเราเป็นผู้หญิงเหรอ โทรหาใครไม่รู้เนี่ย
It seems as though the world these days is getting real tough.
อื ม
You have to put your foot down, just give yourself up.
ช่วงนี้ก็ฟังเพลงกันไปแบบ เพลินๆกันนะครับ
Oh,
เนื้อเพลงก็มีเนื้อหาประมาณว่าเดี๋ยวอีกไม่ช้าก็
oh, baby, be there soon.
ได้เจอกันละ เดี๋ยวก็ถึงแล้วประมาณนั้นเอง
I know you want me with you, but this voice has got a hold on me.
อ่า เพลงเพราะมากๆ อันนี้เครื่องบินของสายการบิน
At least just for the summer, let's ride across the deep blue sea.
ไหนเนี่ยไม่มีแบบ ติ๊กก้งติ๊กเกอร์ติดเลยนะครับ
Wait and see.
ทุกคนต่างก็นั่งแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีแบบเกิดการขัดข้องนะครับ มันยังไงเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้เครื่องบินแบบเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็มีไฟนะครับ ตกหรือเปล่าผมไม่รู้ กด spacebar เพื่อลุกขึ้นนะครับ อ่าโอเค แสดงว่ามีปัญหากับเครื่องบินนะครับ เศษซากเครื่องบินไปไหนเนี่ย
Ah.
โอเค ยืนขึ้น ก่อนดีกว่า
Oh, my head.
โอ้ ปวด หัวไปหมดเลยเนี่ย
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
We crashed. Oh, my God.
นี่เราเครื่องบินตกงั้นเหรอ
It's a miracle I'm alive.
ไม่น่า เชื่อว่าเรายังรอดมาได้นะ
How am I in the jungle? Oh,
เรามาอยู่ที่ป่าได้ไง
damn.
ป่าก็ โคตรร้อนดิดิ
So hot. I should take a look around.
ต้องดูรอบๆก่อน อันนี้ tutorial ใช่ไหม พื้นฐานนะครับ เหมือนเดิม ไม่ยากเหมือนเกมอื่นนั่นแหละวิข้างหน้า ไดโนเสาร์นะครับ ทำไมในที่แห่งนี้ถึงมีไดโนเสาร์ด้วยวะเนี่ย ค่อยๆย่องไปดีกว่า ตอนนี้คือผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดินผ่านมาก่อนแล้วกัน
Ah, that's...
โอเค
that's a dinosaur.
มันไปด้านนู้นเลยครับ
Either that or it's a bloody huge ostrich.
อันนี้คือไดโนเสาร์ แบบนี้มีแค่ตัวเดียวหรือว่าจะมีตัวที่ใหญ่กว่านี้อีกนะ อันนี้น่าสงสัย ตัวละครพูดมาเมื่อกี้นะครับ ไปโกยก่อนแล้ว
Oh, so hungry. I've got to find some food soon or I'm going to die of starvation.
ทำไม รู้สึกหิวแบบนี้ เนี่ย คงจะต้องหา อะไรกินสักอย่างหนึ่ง
That's if the dinosaurs don't eat me first.
ไม่งั้นนี่หิวตายแน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าไดโนเสาร์ไม่แดกเราซะก่อนนะ
My grandfather taught me a few hunting tricks as a kid.
นะ คุณปู่เคยสอนเกี่ยวกับ
I think I can remember them.
การล่าไว้ตอนเด็ก
Can't be that difficult.
แล้วก็ยังจำได้อยู่บ้างอ่ะ คงจะไม่ยากเท่าไหร่ อ่าโอเค แล้วก็นี้เฮ้ยเฮ้ยเราเจอซากศพโครงกระดูกนะครับ
A skeleton. That's reassuring.
เฮ้ยมีของด้วยนี่ เก็บของมันกันดี กว่า
What's that? A backpack.
เป็น กระเป๋านะครับ
A knife.
มีมีดแล้วก็
And...
crossbow
ooh, a crossbow.
อ่าโอเค ทีนี้ก็เราสามารถแบบเก็บของมา
Good.
กับเราได้ด้วยนะ
I should be able to bag something with this.
ครับ โอเค
I'm getting hungry.
แล้วก็นี้เป็นการแบบสอนล่านะครับ เหมือนกับทั่วไปนะครับ กด E เพื่อทำการแล่เนื้อ โอเค แล้วก็นี้กด E เพื่อหยิบไข่หยิบปืนนะครับ หยิบสิ่งของต่างๆ กด Q เพื่อทำการแบบ collect ไข่นะครับ ที่เราเก็บมาเมื่อกี้ เราก็จะใช้ในการแบบเติมเลือดนั่นเองครับ แล้วก็กด F เพื่อทำการวางแคมป์ไฟนะครับ ในสถานที่ที่ปลอดภัย เพื่อเติมเลือดนะครับ แล้วก็เซฟเกม แล้วก็ทำการเพิ่มจำนวนลูกกระสุนของธนูนะครับ โอเค แล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะแบบใช้ stealth ได้นะครับ โดยการใช้พวกพุ่มหญ้าต่างๆนะครับ มันก็จะทำให้มองไม่เห็นเราประมาณนี้ โอเค มีระบบ stealth ด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยดีกว่า ข้างหน้านี่มีไดโนเสาร์ตัวจิ๋วด้วยนะครับ มันคือพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย ผมดูผิวเผินแล้วน่าจะเป็นคอมปี้นะครับ คอมปี้แน่นอน เดี๋ยวลองยิงธนูดูก่อนว่ามันมีย้อยไหมเนี่ย เอาตรงไหนดีวะ เอาเป็นไม้นี้แล้วกัน มีย้อยไหม ดูเหมือนว่าจะมีแบบโค้งๆนิดนึงนะครับ ลองเล็งสูงดูก่อน จัดไปครับ โดนครับ เข้าคอครับผม เรียบร้อยไปก่อนหนึ่งตัว ด้านขวานู้นมีอีกสองนะครับ โอเค จัดไป เสร็จไปอีกหนึ่ง ตัวสุดท้าย นี่ โอ้โห พลาดไปดอกหนึ่ง เอาใหม่ โอ้โห ยิงตัวดีกว่ามั้ง ถ้ายิงหัวนี่จะไม่ค่อยโดนนะครับ เมื่อกี้ตัวแรกที่เราข้ามอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ <laughs> ท่าแบบแล่เนื้อนี่เท่มาก เมื่อกี้มันมีรอยบากตรงจมูกนะครับ คล้ายๆกับพระเอกในเกม Final แปดด้วย นี่ จิ้มมา โอเค อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววิ่งเลยดีกว่า เก็บมาดิ เออ เมื่อกี้สำรวจช่วงแรกไม่ได้นะครับ สำหรับลูกธนูที่เรายิงไปแล้วก็เก็บไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วก็อันนี้สามเขา โดนตัวอะไรฆ่าไปเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่ว่าตอนนี้เราไปกันต่อดีกว่านะครับ ไอ้พวกนกพวกนี้นี่มันยิงได้หรือเปล่าเนี่ย มีนกข้างบนด้วยนะครับ สีสันแบบสวยงามมาก
This building in the middle of the jungle.
ไอ้สิ่งปลูกสร้างที่นี่นะ ครับ มาอยู่กลาง
Nothing strange about that.
ป่าแล้วก็จริงๆมันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาอยู่ได้ไงวะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับตึกที่ใช้ค้นคว้าทดลองอะไรสักอย่างเนี่ย เข้าได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เข้าไม่ได้ดีกว่า โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน ข้างหน้านี่อะไรเนี่ย รถเมล์บ้านเรานะครับรถเมล์สายแปดนี่หว่า <laughs> โอ้โหนี่ไงบอกแล้วอย่าซิ่งมาก ซิ่งจนแบบชิบหายตกลงมาตายแล้วเนี่ย ผู้โดยสารไม่น่าจะรอดครับโอ้โหนี่มันยับขนาดนี้เลยเหรอ รถนี่เหลือครึ่งคันนะครับ โอเคไปต่อเลย ข้างหน้าเจอรถยนต์นะครับขับได้หรือเปล่าไม่รู้ มีโครงกระดูกด้วยเดี๋ยวไปเก็บของก่อนหุ้ยหุ้ย เฮ้ยเฮ้ย raptor มาครับ แต่ว่าข้อความด้านล่างนี่บอกว่าทีเล็กครับผม จะเอาเหรอ ยิงไปก่อนเลยเออเฮ้ยเสียงมาแล้วนี่ไง ตัวใหญ่ๆด้านซ้าย หลบก่อนหลบก่อนโอ้ยไปดูแล้ว
Oh, oh,
อุ้ยสุดยอด
th- th- that was a T-Rex.
ทีเล็กมา เฮ้ยอันนี้ปืนเก็บปืนก่อน มีทีเล็กด้วยนะครับ
Oh, that was close.
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
Oh,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
this is a nightmare.
ตามรอยมันไปครับ นี่มันฝันร้ายชัดๆไอ้พวกไดโนเสาร์พวกนี้เนี่ย
These dinosaurs, hell, where did they come from?
มันมาที่นี่ได้ยังไงวะ งงไปหมดแล้วไปต่อเลยดีกว่ามันวิ่งไวมากครับหายไปแล้ว แต่จะว่าไปแล้วนี่ธรรมชาติทำมาค่อนข้างจะดีนะครับ ถนนตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย วิ่งมาด้านนี้ก่อน ต้นผงต้นไผ่ต้นไม้อะไรที่ฟาร์มได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนอาวุธยังไง กดหนึ่งกดสอง อ่าโอเคเดี๋ยวลองกด E ดูดิ ไม่สามารถที่จะฟาร์มแบบพวกใบไม้ต้นไผ่อะไรพวกนี้ได้ครับอุ้ยข้างหน้านี่ตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ยทำไมพาราซอในเกมนี้มันตัวใหญ่จังวะเนี่ย ตัวใหญ่มากๆครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นมิตรหรือเปล่าเนี่ย หลีกเลี่ยงมาทางด้านนี้ก่อน โอเคหลบหลังต้นไม้ต้นนี้ <laughs> ต้นไม้ก็เล็กนิดเดียวอะหลบได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันเห็นมันเห็น วิ่งดิวิ่งดิเอออยู่ทำไมล่ะเดี๋ยวมาหลบในพุ่มหญ้านี้ก่อนหลบก่อนอ่านี่ขนาดว่ามันเห็นหลังเราไวๆนี่มันก็ยังไม่รู้นะครับทีนี้ได้เวลาฆ่ามันกันละนี่นี่นี่ยิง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 อย่างเดียว
No!
โอ้ยโดนโดนโดนยิงยิงเออเอาที่ตาย ได้ครับพาราซอครับ นี่เฉาะเนื้อมา โอเคเรียบร้อย ข้างล่างนี่มีรถด้วย เปิดรถได้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่มีของที่รถเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรไปต่อเลยด้วยกัน reload ก่อน ข้างหน้ามีอีกแล้วครับ ไอตัวด้านหน้าก็จะมีแกลิมิมัสหรือเปล่าเนี่ยไอตัวเล็กเนี่ย ผมว่าน่าจะใช่นะครับตัวนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาไม่ได้สู้เหรอตกใจหมดนึกว่าจะสู้ ไอพาราซอนี่ไม่ได้แล้วเป็นอันตรายครับต้องฆ่ามันก่อนเลยโอเคยิงเข้าไปยิงเข้าไป ลูกกระสุน reload ไวๆหน่อยอื้ออื้อล่วงเรียบร้อย ใช้ได้ใช้ได้ ขอเนื้อหน่อย เก็บเนื้อมา นี่เฉาะไว้ เยี่ยม แล้วก็ไอ้กาลิมิมัสนี่ เดี๋ยวต้องฆ่านะครับ ด้วย crossbow ดีกว่า ไอ้พวกตัวที่แบบไม่สู้นี่ต้องเจอ crossbow ก็พอละ โอเค crossbow มันมีย้อยด้วยเนี่ย สังเกตดูนะครับ กระโดดยิงได้ไหมเนี่ย กระโดดยิงไม่ได้ มีติด bug เหมือนกัน <laughs> ยังกับเกม ark เลยนะวิ่งติดแบบพวก ภูเขาอะไรพวกนี้ครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เก็บเนื้อเก็บหนังมา เก็บได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มาติดตรงเนี้ย โอเค โชคดีว่ายังได้อยู่ เอ้า เดี๋ยวพาราซอเมื่อกี้ ขยับได้ไหมเฮ้ย ตกลงมันตายจริงหรือเปล่าเนี่ย อู้ ยังเคลื่อนไหวอยู่เลย เอาเอา ยังไงเนี่ย เดี๋ยว เดินมาดูก่อนดิ อ๋อ เดินชนแบบนี้ได้ โอ้โห นี่เตะแบบไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่ลอยเลยครับ ดูดิ ดันเข้าไป ดันเข้าไป เออ ดันไปเลยอุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ มาจากไหน ยิงตูด จะเอาเหรอ เอาไปอยู่ตรงนู้นแล้ว เมื่อกี้ดันแป๊บเดียวกลับไปที่เดิมแล้วนะครับ ไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งไวเหมือนกัน โอ้โห ไปนู่นละ ปล่อยไปแล้วกัน เอา มันดีดไปดีดมาอยู่ อ๋อ ไอ้สองตัวนี้ มันต้องเล่นอะไรกันสักอย่างนึงครับ โอเค ผมคิดว่าอาหารเราตอนนี้น่าจะเพียงพอมั้ง เดี๋ยวลองกด คิว นะครับ กินอาหารดูได้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องแบบอยู่ในแคมป์ไฟ แคมป์ไฟใช้ได้ไหม เหมือนจะใช้แคมป์ไฟไม่ได้นะครับ แสดงว่าจุดนี้ยังไม่ปลอดภัยมั้ง ข้างหน้านี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้เหมือน raptor ครับ น่าจะเป็น raptor ครับผม โอเค ลองจัดไปก่อนนะครับ หนึ่งดอก ล่วงไหมล่วงไหม มีมึน มีมึน จะหนีอ่ะ จะหนีอ่ะ มาเด้ เมื่อกี้ทำเป็นเก๋า นี่ยิงเข้าไป ปืนเราไม่แม่นหรือว่าผมยิงไม่แม่นไหม <laughs> ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย ลูกกระสุนหมด ไอ้บ้าเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิง อย่าพึ่งมา โอ้ เดี๋ยว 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 ลูกปืน ลูกปืน จะกดเปลี่ยนปืนไหมไม่เปลี่ยนวะ เออ เปลี่ยนไวๆหน่อย โอ้ย โดนกัด มากัดมืออีก เดี๋ยว อย่าเข้ามา นี่ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เออ มาเด้ มาเด้ เอาให้ร่วง นี่ เรียบร้อย raptor จริงด้วยครับ เฉาะเนื้อมา โอเค ผมต้องหาแบบที่ในการแบบผลิตแคมป์ไฟแล้วแหละ ไม่งั้นเราจะรีลูกกระสุนไม่ได้นะครับ ลูกกระสุนผมหมดแล้ว ผมใช้เยอะเกินไปเนี่ย หาที่ปลอดภัยก่อน ปีนเข้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ปีนไม่ได้ด้วย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองมาผลิตแคมป์ไฟตรงนี้ดู เออ ตรงนี้ได้ครับ ปลอดภัยอยู่ครับผม แล้วก็กด คิว ใช่ไหม กด คิว เพื่อกินไข่ อ๋อ นี่ไง game save นะครับ แล้วก็ได้ลูกดอกมา ยี่สิบ เมื่อกี้ เลือดเราตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ ข้างในนี้มีของดีไหม เข้าไปได้หรือเปล่าเนี่ย มีปุ่มคานปุ่มอะไรไหมเนี่ย ไม่มี
The door's locked.
ประตูมัน ล็อก
I need a keycard.
ต้องการคีย์การ์ดเหรอ ดีไงคีย์การ์ดเจอเลยครับ ไม่เจอง่ายจังเลยเนี่ย แล้วไปรูดตรงไหนวะ ต้องไปรูดข้างหน้าละมั้ง วิ่งกลับไปรูดคีย์การ์ดก่อนนี่ตรงนี้ เปิดประตูเดี๋ยวนี้อ่าเรียบร้อยมีใครอยู่ไหม ไม่มีใช่ไหมล่ะเฮ้ยเจอโอ้โหปืนยาว
Huh. That'll do nicely.
โคตรเยี่ยมโคตรเยี่ยมเก็บมาอยู่เลขอะไรเนี่ย น่าจะอยู่เลขสามใช่ไหม โอเคอยู่เลขสามนี่ครับ อันนี้ใช้ลูกกระสุนไหม กล่องอันนี้เปิดยังไงวะเนี่ย โอ้เสียดายเปิดไม่ได้ว่ะ เปิดไม่ได้นะครับอันนี้ เครื่องมือนี้ก็ใช้ไม่ได้ด้วย เหมือนมันจะไม่มีการปีนป่ายด้วยนะครับในล็อกเกอร์นี้เปิดได้ไหมเนี่ย ล็อกเกอร์ไม่มีอะไร โอเคตรงนี้น่าจะมีประโยชน์แค่นี้ครับได้ปืน พอได้ปืนมาแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยครับ ข้างล่างนี่มีสเตโกตัวหนึ่ง เดี๋ยวล่าเลยดีกว่านี่ยิงไปก่อนครับโดนอยู่ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ยิงไปก่อน ไม่ได้ยากรอบนี้ผมจะยิงดีๆแล้วเมื่อกี้ผมยิงเล่นๆไปครับก็เลยไม่โดน โอเค ลูกดอกจะพอไหมเนี่ย เหลืออยู่สิบเอ็ดนี่ครับโอ้โหมาจะถึงแล้วเร็ว รีบโกยรีบโกย โกยไปก่อนนี่ยิงเข้าไปพลาดพลาดพลาดเดี๋ยวมันหนีนะครับ มันไม่กล้าขึ้นมานี่หว่า ตามไปยิงต่อหรือว่ามันจะขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้ไหมเนี่ยอุ้ยขึ้นได้ว่ะ ขึ้นได้อยู่นะครับโอเคยิงเข้าไป เมื่อไหร่พี่จะตายเนี่ยเฮ้ยพี่ตายยากมาก ห้ามโดนจู่โจม ตัวอ้วนมากนะครับ แน่นสุดๆลูกดอกเหลืออีกสามยิง ยิงเข้าไปตายดิตายดิโอ้มีตายด้วยเดี๋ยว เปลี่ยนปืนก่อนเจอปืนกลหน่อยอือโอ้โห มาเดินชนทำไมเนี่ยเฮ้ยกระเด็นเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้มันแค่วิ่งชนนะครับมึนเลยทีเดียวเอาไอตัวนั้นยังไม่หยุดโอ้โหโอ้โหมึงมึงกวนแล้วมึงกวนตีนแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เริ่มโมโห คือมันไม่โจมตีก็จริงแต่มันวิ่งชนนะครับเดี๋ยวก่อนโอ้โหปืนหล่น อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มีการแบบมาลุมจู่โจมนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกมันก็อยู่นิ่งๆดีกว่าเดี๋ยวรอบนี้มันตายแน่ เข้ามามันเข้ามาโอ้โหให้ได้หยิบอาวุธก่อนดิเฮ้ย ไม่ได้หยิบอาวุธเลยแล้วทำไมมันลุกช้าอย่างนี้วะ เอาปืนมาเออ มึงเข้ามามึงเข้ามาเออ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 กูยิงให้ตายจะยิงให้ตาย ตายไหมเนี่ย ตายครับเรียบร้อย กวนตีนในที่สุดก็แบบฆ่ามันได้โอ้โห ผมว่าทำไปทำมานี่แกลีมิมัดกวนตีนกับเพื่อนนะครับ ทำให้ลูกกระสุนปืนผมหมดเลยเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเก็บลูกกระสุนปืนที่ไหนด้วย เฉาะมา อ่าโอเคเรียบร้อย คิดว่าเนื้อเราน่าจะเพียงพอแล้วแหละ ปัญหาก็อยู่ที่กระสุนอย่างเดียวเดี๋ยวผมขอแบบมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เราต้องเติมลูกดอกก่อน ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมกดแบบ F รัวๆเนี่ยให้เราแบบผลิตแคมป์ไฟรัวๆนี่มันจะได้ทีละยี่สิบเรื่อยๆหรือเปล่านะ อ๋อรู้สึกว่ามันจะให้ลูกดอกออกมาเรื่อยๆนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็นอนไปเรื่อยๆไงเพื่อเก็บลูกดอกให้ได้สักร้อยสองร้อยนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมต้องการแค่ ประมาณสักเจ็ดแปดสิบก็ได้ โอเคเดี๋ยวขออีกรอบนึงครับ อีกรอบเดียวก็น่าจะเหลือเฟือแล้ว น่าจะได้อยู่ประมาณแปดสิบนัดนะครับอยู่ที่รังเพลิงนะครับดอกหนึ่ง อ๋อมันให้แค่นี้เหรอ โอเคครับสูงสุดแค่ห้าสิบเก้านะครับ ลุยกันต่อเลยดีกว่า แล้วก็ลงตรงไหนปลอดภัยตรงนี้นะ มาทางนี้แล้วกัน โอเคเส้นทางข้างหน้านี่เคลียร์นะครับ ไม่มีไดโนเสาร์มาวุ่นวาย เราเจอถนนแบบทางด่วนอีกแล้วนะครับจุดนี้ แล้วก็ตัวไกลๆนู้นน่าจะเป็น raptor raptor ไหวอยู่ไม่ยาก แต่ผมเกลียดกาลิมิมัสอะตอนเนี้ย เดี๋ยวหาพุ่มหญ้าก่อน ลองหลบอยู่ในพุ่มหญ้าแล้วก็ยิงมันดูว่าจะโดนหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวยิงแล้วก็หลบนี่ครับ ยิงเข้าไปครับ มันย้อยนี่หว่าสูงสูงหน่อยอ่าโอเคโดนโอ้โหลูกเดียวลูกเดียวเมื่อกี้มีสะดุ้งนะครับเดินมาเลยครับโอ้โหพลาดพลาดนี่ยิงต่อ ยิงต่อไปตายไหมตายไหม ไม่ตายด้วยยิงเข้าไปครับ ถ้าโดนหัวนี่มีสะดุ้งเลยนี่หว่าแต่มันค่อนข้างจะแบบเล็งหัวยากนะครับเกมนี้ โอเคยิงต่อ เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดนจัดไปล่วงครับเรียบร้อย ขอเนื้อมา จัดว่าเล่นเพลินอยู่ ข้างล่างตรงนี้มีแอ่งน้ำด้วยนะครับ กินน้ำได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยน้ำสวยว่ะเฮ้ย ลงน้ำก่อนดิเอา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 ไอ้เค ไอ้เคไอ้เคกัดทีเดียวตายเลย <laughs> โอ้ กำลังแบบเพลินๆไอ้เคนี่งาบไปทีเดียวนะครับตายเลยครับ น่าจะไปเกิดจุดที่เราเซฟไว้เมื่อกี้โอมาที่เดิมครับ โอเคโอเคเรารู้แล้วว่าแหล่งน้ำเนี่ยไม่ปลอดภัย คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดอยู่แล้วเดี๋ยวเตรียมไอ้นี่ก่อน crossbow เอา crossbow ผมหายออกมาอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วก็ลูกปืนกลับมาเยอะเหมือนเดิมเฉยนะครับปืนกลอันนี้เป็นไปได้ไงวะเนี่ย งงอยู่เหมือนกันนะครับจะว่าไปแล้วนี่ผมก็แค้นไอ้เคอยู่เหมือนกันเนี่ย ขอไปล้างแค้นไอ้เคได้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้เคมันอยู่ไหนวะ หาก่อน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน คือมองตรงนี้เนี่ยไม่เห็นตัวมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครลงน้ำเนี่ยก็จะโดนกินอัตโนมัติแล้วมั้ง โอเคนี่ลองกระโดดแบบแบบนี้ดูเออโดนไหมไม่โดน ตราบใดที่เท้านี่ไม่ได้ย่ำในน้ำก็ไม่โดนนะครับ ข้างหน้า raptor ตัวหนึ่งเดี๋ยววิ่งผ่านไปเลยดีกว่าขี้เกียจสู้ละมันมีเยอะเกินไปครับ ต้นไผ่นี่วิ่งผ่านไม่ได้ วิ่งเลาะมาทางด้านนี้แล้วกัน จุดต่อไปทางไปอยู่ไหนเอ่ย มันจะเริ่มแบบเจอน้ำเยอะแล้วเนี่ย ข้างหน้านี่ใช่แบบศพไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ไงไอ้แค่ กูเจอมึงแล้วต้องจัดหน่อยนี่จัดเอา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 ยิงกว่าจะโดนมาเลยครับมาเลยครับไอ้ตัวนี้มันงาบเราทีเดียวตายครับผม ยังไงก็ต้องล้างแค้นเดี๋ยวมันต้องเจอปืนกล ปืนกลเอาออกมาเอาเดี๋ยวกดปืนไม่ติดโอเคเปลี่ยนก่อนเฮ้ย raptor raptor โอ้โห แม่งเอ้ย raptor มาอีกอืออือยิงยิงยิงเข้าไปยิงยิงยิงตาย เหลือไอ้เข้ มึงมึงตายไอ้เคกูไม่ละเว้นมึงแน่นอนเอาลูกกระสุนหมด เดี๋ยว crossbow ต่อเลยครับนี่ตายไหม crossbow นี่ผมว่าผมยิงมันโดนแล้วเนี่ยหรือว่ามันตายเลยวะตายแล้วมั้งอือสัใจเว้ย ในที่สุดก็ล้างแค้นได้สำเร็จนะครับ หาทางไปต่อกันเลยดี กว่า
That's a lot of crocodiles.
จระเข้ โคตรเยอะเลยตรงนี้
I'm not going into that river.
ยังไงกูก็จะไม่ลงน้ำ
Well,
เด็ดขาด
I could, but I'd die.
ไม่งั้นนี่โดนจระเข้แดก <laughs> อ๋อนี่ไงเราต้องมาถึงตรงนี้ก่อนโอ้นี่ข้างซ้ายนี่ชัดเจนครับ เราไม่ใช่แบกิวงี้ขอวิ่งหนีดีกว่าถ้าเป็นแบกิวนี่มันกินจระเข้ได้ครับจระเข้ต้องกลัวมันตรงนี้น่าจะข้ามได้มั้งนี่ใช้รถให้เกิดประโยชน์เออมาเด น้ำใสเดียจริงๆมันน่าจะทำให้ลงน้ำได้นะครับน่าจะมันกว่านี้ ไปทางไหนต่อดี เอาเป็นว่ามาทางด้านนี้แล้วกัน ข้างหน้าพาราซอเฮ้ยตัวอะไรวิ่งตามวะ มีเสียงแบบเหมือนตัวเล็กๆคล้ายๆเสียงลิงกับเสียงคอมปี้อะ คอมปี้หรือเปล่าเนี่ย ช่างมันครับหาไม่เจอ วิ่งต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพาราซอเห็น พาราซอนี่ก็โหดใช่ย่อย ลองยิงในนี้ดูดิมันจะเห็นไหม ลองดู โดนไหมเนี่ยโดนอยู่นะครับเฮ้ยมันเห็นนี่หว่าเดี๋ยวมันเห็นครับ ไม่ได้ครับ วิ่งวนตรงนี้แล้วกัน มาได้ไหมมาได้ไหมอ่า มาไม่ได้ครับ ไปต่อเลยดีกว่าไม่ต้องสู้ให้เสียเวลาอยู่ ข้างหน้าตรงนี้ เหมือนจะมีร่องเข้ามานี้ครับเฮ้ยเจอไข่เว้ยเก็บไข่ก่อน <laughs> เดี๋ยวเก็บไข่ก่อนเออแจ่มเลย
Mmm, so good. Now all I need is some bacon.
อย่างนี้ก็น่าจะทำเบคอนได้ดิ <laughs> สุดยอดไป ตรงนี้เป็นไง มาได้ไหมมาได้อยู่โอเคครับ เมื่อกี้เห็นเป็นที่แคบนึกว่าจะมาไม่ได้ ข้างหน้าตัวอะไรเนี่ยหางยาวๆผมว่าเราสร้างแคมป์ไฟก่อนดีกว่า อันตรายเกินไปครับเส้นทางด้านหน้า พักตรงนี้ก่อน กด Q เพื่อกินใช่ไหมอ๋อนี่ไงกด Q เพื่อกินแบบว่าไอ้ไข่นะครับ เรียบร้อย ไอ้ตัวด้านหน้านี่ผมว่ามันน่าจะเป็น raptor แน่นอนเลยนะครับ แต่ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสีสันมันจะไม่เหมือนกับตัวที่เราเคยฆ่านะครับ ไอ้ตัวนี้มันดูแบบตัวใหญ่กว่าแล้วก็หางมันนี่ยาวสุดๆนะครับกลัวว่าเราจะฆ่ามันไม่ได้มากกว่าเนี่ย แต่ว่าก็ต้องลองฆ่าดูนะครับโอเคยิงไปก่อนครับหนึ่งดอกเป็นไงบ้างเนี่ยนิ่งเลยครับ อ๋อจังหวะนี้น่าจะยิงได้ฟรีๆมั้งเพราะว่ามันกำลังแบบกินอยู่นะครับโอเค ยิงต่อไปครับผม ยิงเข้าไปทำไมไม่มีอาการว่าสะดุ้งหุยตัวนี้ไวมากครับ raptor พันไหนวะเนี่ย โคตรไวโคตรไว สู้ไปเลยแล้วกันสู้ไปเลยแล้วกัน โอเคแลกไปครับ ยิงแลกไปเรียบร้อยโอ้โห สุดยอดชื่ออะไรวะเนี่ย ไม่ได้ชื่อ raptor นี่หว่าชื่อว่าอะไรซอรัสดีนีโนซอรัสอะไรสักอย่างไม่รู้ครับเมื่อกี้มันมี achievement ขึ้นมาด้านล่าง โอเค แล้วก็ไอ้คนคนนี้เป็นไงบ้าง
Dead. Poor guy.
โอ้น่า เสียใจจริงๆครับมันโดน
Raptor probably got him.
raptor แดกเลย ครับ
Why is he wearing a gas mask?
แล้วทำไมมันถึงต้องใส่แบบหน้ากากกันพิษด้วยก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเก็บมาก่อน
Nice.
เมื่อกี้น่าจะเป็นคีย์การ์ดนะครับ ขอตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อน เป็นการเติมเลือดไปในตัวนะครับ แล้วก็รีลูกธนูขึ้นมาด้วย โอเค เอาเลือดขึ้นมานิดเดียวเอง ทำไมบางทีมันก็ขึ้นเยอะวะเนี่ย บางทีก็ขึ้นน้อยนี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงนี้มีคราบเลือดอยู่ อย่างนี้เราก็ต้องตามคราบเลือดไปใช่ไหมเนี่ย มีคราบเลือดอีกไหมอะ น่าจะหมดแค่นี้มั้ง เฮ้ย ข้างหน้า โอ้โห เหมือนจะมี raptor เพียบเลยนะครับ แล้วก็มีแบบบ้านคนด้วยนะครับ น่าจะเป็นบ้านคนละมั้ง ผมว่าด้านในนี่ เราน่าจะหาพวกปืนได้ครับ แต่ปัญหาก็คือว่าห้ามให้มันเห็นเด็ดขาด จุดไกลๆตรงนู้นมีสามเขาด้วยว่ะ โอ้โห เอาไงดีเนี่ย สามเขาเกมนี้นี่จะรักสงบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ค่อยๆย่องไปก่อน ย่องมาก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะปลอดภัยมั้ง ย่องมาย่องมา แล้วบ้านหลังนี้จะเข้าทางไหนได้บ้าง จุดด้านหลังเมื่อกี้ผมไปสำรวจมาหมดแล้วนะครับ มันไม่สามารถเข้าได้นะครับ สงสัยว่าต้องมาเข้าทางด้านนี้ raptor ไม่เห็นผมนะครับ ดูดิ ผมเดินมานี่แบบผ่านหน้ามันมา เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปดีกว่า
Hmm.
ชิบ หายแล้วชิบหายแล้ว
Door's shut.
วิ่งหนีก่อน ขึ้นตรงนี้ก่อน
Maybe there's a switch in that pump station.
ตรงนี้มันไม่น่าจะแบบขึ้นมาได้ เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะ ไม่ทันดูกำลังกลัว raptor อยู่ พูดถึงสวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นปั๊มน้ำนะครับ เป็นสถานีของปั๊ม อันนี้หนังสือพิมพ์นี่
Hmm. A tablet. Wait.
เอ่อ ตอนนี้มันเขียนว่า
Looks like a news app. The battery's low, but I can still see the front page.
เป็น แท็บเล็ตนะครับไม่ใช่หนังสือพิมพ์แต่ว่าแบตเตอรี่นี่ต่ำมาก
June sixteenth, twenty twenty. Am I in the future?
วันที่มันค่อนข้างจะแปลกนะครับ วันที่สิบหก สองพันยี่สิบมั้งเมื่อกี้ อ่านใหม่ได้หรือเปล่าเนี่ย อ่านไม่ทันเมื่อกี้ โอเค ช่างมัน คงจะไม่มีอะไรมาก ผมต้องหาของก่อน อ๋อ นี่ไง ได้ลูกกระสุนปืนจากในนี้ โอเค เก็บมาให้หมด
Nothing.
แล้วก็คนขับโฟล์คลิฟต์นี่ก็ <laughs> มาตายอยู่นี้ อ๋อ ไม่ใช่โฟล์คลิฟต์นี่หว่า เป็นแบบเหมือนลิฟต์อะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ย มีปืนด้วย เดี๋ยว กระโดดไปเอาปืนก่อน กระโดดดิ เฮ้ย ไม่ยอมกระโดดอีก กระโดดยากยาก ถ้าใครสังเกตดีๆนี่จะได้ยินแบบเสียงผมเคาะอยู่นี่ครับ อ๋อ ลงไปเอาด้านล่างได้นี่หว่า เดี๋ยววิ่งมันขึ้นด้านนี้ก็ได้ ตรงนี้เปิดได้หรือเปล่าเนี่ย
Another door. Locked.
ล็อกอยู่นะครับ คีย์การ์ดสีแดงเมื่อกี้ที่เราได้มาใช้ได้นะครับ
Wonderful.
อ่า โอเค
Hmm. Fresh blood.
อ๋อ นี้เป็นเลือด แบบสดๆเลยนะครับ
Something got injured here.
แสดงว่ามีบาง
A trail leads off this way.
คนบาดเจ็บอยู่ที่นี่ ไม่แน่ว่าเส้นทางนี้อาจจะนำพาไปสู่เขาได้ครับต้องตามรอยเลือดไปเลยมั้งเพราะว่าระหว่างเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยโอ้โหกูตกใจหมด ไอชิบหายมาได้ไงวะ กำลังแบบ ดูเพลินๆ เดี๋ยวยิงถังน้ำมันแม่งเลยนี่ระเบิดไหมเนี่ย โอ้โหยิงถังน้ำมันไม่ระเบิดเหรออืออือ อะไรวะถังน้ำมันไม่ระเบิดโอ้โห ไม่สมจริงเลย จริงๆถ้ายิงถังน้ำมันแล้วระเบิดนี่สุดยอดมาก โอเคตรงนี้ผมว่าเราเคลียร์แล้วแหละ ไปทางอื่นกันดีกว่าตรงนี้มาได้ไหมเออวิ่งทะลุได้อยู่ไอจุดที่มึงไม่น่าจะผ่านมาได้มันก็ผ่านมาได้เฉยอะ สามเขานี่หลีกเลี่ยงนะครับ ไม่อยากจะเสียลูกกระสุนแล้วไปกันต่อเลยดีกว่า ข้างหน้าแรปเตอร์สองปล่อยไป วิ่งยาว แล้วรอยเลือดมันหายไปไหนแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่มีรอยเลือดเลยนะครับตกลงนี้ผมมาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้นะ วิ่งไปก่อนแล้วกันเหมือนมีใครตามมาเว้ยเฮ้ยโอ้โหแรปเตอร์ตามมามึงยังตามยังตามมาอีกเหรอเออเออเออกระนำกระนำเออเอาให้ตายเอาดิเอาดิเออ ตราบใดที่มีปืนอยู่นี่ไม่กลัวอยู่แล้ว ข้างหน้าเราตอนนี้เหมือนจะเป็นเสาแบบใช้ในการส่งไฟฟ้าอะไรสักอย่างนึงนะครับ เดี๋ยวต้องลองเข้ามาดูตรงนี้ก่อน จะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะครับจุดนี้ มีใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวผมนี่รู้สึกว่าจะหิวมาก โอเคพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ระหว่างทางก็ไปเก็บไข่มาได้นิดหน่อยนะครับ โอเค กดกินไปก่อน ทำไมไอ้ค่าหิวมันไม่รีเลยวะเนี่ย เราจะรีค่าหิวยังไงดีวะ เมื่อกี้ก็ได้เนื้อมาก็เยอะนะสงสัยต้องล่าสามเขาแล้วนะครับ โอเค กระหน่ำยิงเข้าไป ทำไมตายยากจังวะเนี่ยสามเขา อีกหนึ่งแม็ก กระหน่ำเข้าไป อือเรียบร้อยนี่เป็นการแบบฆ่าสามเขาตัวแรกนะครับ ขอเนื้อหน่อย นี่เฉาะมา โอเค ให้เนื้อมาประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ลุยกันต่อเลย จุดด้านหน้าตรงนี้เป็นน้ำ แล้วมันต้องไปทางไหนกันแน่วะเนี่ย หาทางไปไม่เจอว่ะ หรือว่าต้องอ้อมมาทางด้านนี้ เมื่อกี้ในจุดใกล้ๆกันจะมีประตูอยู่นะครับ ประตูที่ในไอ้ตรงซากที่เราเข้าไปสำรวจเมื่อกี้ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดยังไง ที่รู้ๆก็คือว่าตอนนี้ผมกระโดดมาแล้วแต่มันไม่ให้ผมไป เฮ้ยหรือว่าทางผ่านจะอยู่ที่ประตูตรงนู้นวะ มันอาจจะมีสวิตช์อยู่ก็ได้เพราะว่าตอนแรกนี่ มันพูดถึง สวิตช์นะครับ
A nest.
โอเค เดี๋ยวเก็บไข่ไปก่อน
I can take some eggs.
ไข่ตรงนี้นี่มีโคตรเยอะเลยนะครับ
Mmm, so good.
โอเคเก็บไม้ หมด
Now all I need is some bacon.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคนะครับผมถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นว่าไงใน part นี้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ